ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
สวัสดีครับ ผมแฟรงค์ ภคชนครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ดวลเพลงชิงทุน ทุกความฝันของคุณพร้อมจะเป็นจริงที่นี่เพียงแค่คุณนำบทเพลงเพราะๆของคุณมาแลกเป็นตำแหน่งแชมป์ไปและเป็นลุ้นกับวงล้อเงินทุนของเราซึ่งที่นี่เงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนเตรียมเงินทุนไว้ให้คุณพลิกชีวิตแบบไม่อั้นเลย กรรมการทั้ง3ท่านในวันนี้พี่ไทยธนาวุฒิพี่ชมพู่ทันสิตาและครูสลาคุณวุฒิครับ
สวัสดีครับสวัสดีจ้าชมพู่สวัสดีครับครู
สวัสดีครับ วันนี้รายการของเรามีโอกาสได้ต้อนรับเขาคนนี้อีกครั้งนักร้องหนุ่มสายเลือดลูกทุ่งอีสานจาสิงห์ชัยมากับเพลงใหม่ล่าสุดฮะอ้อมกอดที่ปลอดภัย
เย้
คันเจ้าเลือกแล้ว ก็ให้เจ้าไปกับเขา บ่ต้องสนหรือย่านอ้ายสิเหงาให้น้องไป ซะ อ้ายก็สิลืมรอยยิ้มกับฮักที่เคยผ่านมา เจ็บส่ำใดอ้ายก็สิกลั้นน้ำตาลบคราบความหลัง บ่ต้องย่านว่าอ้ายอกหักบ่ต้องย่านว่าฮักอ้ายพัง ให้เขาเฮ็ดหน้าที่ทุกอย่าง แทนอ้าย ขอให้เจ้าปลอดภัยถึงสิอยู่ในอ้อมกอดภัย ก็สร้างอ้ายสิยินดีนำสุยาง ถึงสิเจ็บก็สร้างอ้ายสิเข้าใจ เจ็บเทื่อนี้อ้ายสิดีใจคักถ้าอ้ายหูจักว่าเขาหักเจ้าหลาย บ่ต้องสนคนแพ้หอบน้ำตามาส่งท้ายก็หูอยู่ว่าลืมเจ้าบ่ง่ายแต่อ้ายก็ยินดี บ่ต้องสนคนแพ้หอบน้ำตามาส่งท้ายก็หูอยู่ว่าลืมเจ้าบ่ง่าย อ้ายยินดีนำเด้อ
จ่าสิงห์ชัยนี่คือผลงานจากอัลบั้มล่าสุด
ใช่ครับ
อัลบั้มที่ชื่อว่า
ความฮักของบักดินครับ
ความฮักของบักดิน
ใช่ครับ
โดยมีพี่ไผ่เป็นคนดูแลขั้นตอนการผลิตต่างๆนะฮะมีกี่เพลง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ มีทั้งหมด 5 เพลงครับ เป็นอัลบั้มดิจิตอลครับผม
นี่
ใช่ครับ
นี่คือเพลงแรกที่ปล่อยมาแล้วมาอัลบั้มนี้
ใช่ครับ เป็นอัลบั้มแรกของชีวิตผมด้วย แล้วก็เป็นเพลงแรกที่เพิ่งปล่อยไปครับ ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างได้ร่วมงานกับพี่ไผ่
ก็ดีใจครับ ดีใจที่
เฮ้ยเฮ้ยทำไมดีใจต้องถอนหายใจวะดีก็ <laughs> ดีใจครับ
ดีใจครับที่น้ามาเป็นโปรดิวเซอร์ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการใช้ชีวิตแกก็จะคอยอบรมสั่งสอนตลอดใช่ครับ
อืม
แต่ว่าเวลาอัดเพลงเนี่ยจะไม่ให้น้าไปเพราะว่าถ้าน้าไปคุมเมื่อไหร่มันก็จะยิ่งเหมือนเขาไปมากเท่านั้น
อืม อ๋อ
ก็เลยให้อาจารย์เต้ยเป็นคนคุมครับ
อ๋อ
ใช่ครับที่ห้องอัดของครูสลา
อ๋อมีโอกาสได้แบบว่านำเสนอความคิดในอัลบั้มนี้บ้างไหม
ครับผม มีครับมีอาจจะเป็นไอเดีย เรื่องเพลงครับเราก็หาเพลงมา
อืม
แล้วก็ส่งให้น้าฟังว่านะอันนี้ชอบไหมครับ
อืม
ผมชอบเพลงนี้ได้ไหมครับอะไรประมาณนี้
น้าชอบด้วยไหม
ชอบด้วยครับ
อ๋อชอบด้วยเพลงนี้ก็ชอบด้วย
ชอบด้วย เพลงนี้ก็ชอบด้วยครับ
อ๋อมิวสิกวิดีโอถ่ายไปแล้วด้วยครับ
ถ่ายไปแล้วครับผม
เล่นเป็นอะไร
เล่นเป็น คนขับ Grab ครับ
ไอ้
นี่
food delivery ส่งอาหาร
ใช่ครับใช่ครับก็คือในเรื่องราวของ
อ่า
part MV เนี่ยคือผมเนี่ยเดินทางมาจากต่างจังหวัดมากับแฟน
อ่า มี มากับแฟน
มาทำงานที่กรุงเทพเพื่อจะมา ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวแล้วก็จะเก็บเงินแต่งงานเขา
อ่า
แต่วันหนึ่งที่เราดูแลเขาไม่ได้เนี่ยเรากอดเขาแต่ว่าเขาไม่ปลอดภัยงั้นเราก็ปล่อยให้เขาไปเจอกับอ้อมกอดที่ปลอดภัยมากกว่าเราดีกว่าอยู่กับเราได้กินแค่ส้มตำอยู่เขาอาจจะได้กินพิซซ่าก็ได้ เราขับมอเตอร์ไซค์เขาอาจจะได้นั่งรถเบนซ์ก็ได้
เออ เราก็เลือกให้เขาไปสู่ทางที่เราคิดว่ามันดีกว่าสำหรับเขา
ใช่ครับก็ฝากเขาดูแลแฟนเราด้วยนะใช่ครับงั้นเราก็เป็นแค่พี่ชายละกันอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ่า
ครับ
<laughs> ทั้งเพลงเนี้ยทั้งอัลบั้มเนี้ย
ทั้งอัลบั้มเนี่ยเป็นเรื่องราวของความรักครับความรักที่ไม่สมหวัง ในแต่ละผลงานเพลงก็จะแตกต่างกันไปว่าในเรื่องแบบของแบบไหนอกหักยังไง
อ๋อ อกหักยังไงอันนี้อกหักเหมือนเราไม่ดีพอ
ยังไงใช่ครับ ใช่ครับ
เรื่องราวการอกหักต่อไปอีก4เพลงมันจะเป็นยังไงติดตามกันได้
ครับ ติดตามกันได้ครับ
ที่ไหนครับผม
ทางช่องทาง YouTube ครับผม Grammy Gold เป็นช่องใหญ่เลยพิเศษก็คือแต่ก่อนเนี่ยเอาไปลงของช่อง
ครับ
Tidal แต่ตอนนี้คือเปลี่ยนมาลงเป็นช่องของ Grammy Gold ครับ
ครับผมติดตามกันได้กับผลงานอัลบั้มแรกของเขาคนนี้นะฮะจ่าสิงห์ชัยครับผ
ครับผม ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มพักผ่อนได้เลย
เป้าหมายที่มารายการดวลเพลงชิงทุนในวันนี้นะคะ อยากได้ทุนสักก้อนหนึ่งไปเปิดร้านเล็กๆ ขายของกับแม่ หวานชอบร้องเพลง แต่หวานก็ยังรักการขายของด้วย ไม่เคยเหนื่อยกับการขายของเลย ซึ่งถ้าได้ทุนตรงนี้มา มันจะช่วยในเรื่องค่าใช้จ่ายของแม่ด้วย แล้วก็ทำให้แม่และเราเนี่ยมีความสุขด้วยค่ะ